สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราเล่นเป็น Bright นะครับในการฟาร์มป่านะครับเป็นทั้ง carry และ fighter และ assassin ผสม กันนะครับ
Even though Edris is gone, I can still hear him.
เรา จะอัพท่าหนึ่งเป็นท่านำนะครับ เวลาเราจะเข้าเราจะต้องกดท่าหนึ่งเข้าไปก่อนนะครับเพื่อให้ติดสัญลักษณ์ใต้เท้านะครับแล้วก็ใช้ท่าสองพุ่งเข้าไปตีนะครับเราก็ฟาร์มไปก่อนนะครับเราจะออกเป็นธนูฟาร์มก่อนนะครับเพื่อให้มีความรวดเร็วในการโจมตีครับสำหรับคอน combo ก็คือกด skill หนึ่งก่อนครับแล้วก็ตามด้วย skill สองโดยที่เราต้องดูใต้เท้าของศัตรูก่อนนะครับว่าติดสัญลักษณ์ใต้เท้าหรือไม่ครับ ถ้าครบ สี่ถึงห้า สัญลักษณ์เราก็สามารถที่ จะ
You meet interesting people
ตี ใกล้ได้เลยครับ
adventure.
เพราะว่าการตีใกล้ของเรามันจะทำการ True Damage นะครับ ตอนนี้เราเจอยอนครับเจอยอนครับยอนแล้วไงครับยอนยังไงตายไปหนึ่งครับยอน ยอนเราก็ตามตามไปครับตายไปสองครับ ตอนนี้แพนด้าตามเมจฝั่งนู้นเขาไปครับแล้วยังไงครับ เอาเข้าเราเหรอครับเข้าเราเราก็ตามครับ ทันไหมครับเอาไม่ทันครับโอ้โหจะตายไหมเอ่ยถอยก่อนครับ โอ้ บวกอย่างสนุกครับตานี้ แต่ต้องถอยก่อนครับตอนนี้เพื่อนกำลังถอยอือหื อ
The most beautiful sight is a world without
รอด กันมาได้หมด ครับตอนนี้ โอเคครับเรากลับบ้านก่อนนะครับ กลับมาแล้วครับ เพื่อเติมเลือดนะครับและจะไปลุยต่อครับ
Even though Edris is gone, I can still hear him.
ตอน นี้เขาอยู่กันเลนล่างนะครับสามคนนะครับและก็เพื่อนเอ้าเพื่อนโดน ลาด Dark Slayer ไปครับ เพื่อนแค้นตามไปฆ่าครับแต่ก็โดนบัตเตอร์ไฟขวางเอาไว้ ครับ
I fix what I see.
นี่นะครับเราตีเป็น True Damage นะครับ เอาแวนไม่รอดแล้วครับอย่างนี้โอ้โห ตอนนี้เราออกเป็นธนูนะครับยังไม่ขึ้นธนูฟาร์มใหญ่เลยนะครับเพราะว่าตังยังไม่พอครับ ตอนนี้เราได้ธนูฟาร์มใหญ่มาแล้วนะครับ สำหรับตอนนี้เรากำลังลงไปช่วยข้างล่างนะครับ ฝั่งนู้นเขาเรียกรวมพลนะครับมาละห้าตัวครับ เดี๋ยวเราดูก่อนนะครับ
รวมตัว
ฝั่งเขาเห็นครับว่า เรามา
The most beautiful sight is a world without war.
เอาเข้าไปแล้วครับเรายังไงครับโดนไปหนึ่งครับอือหื
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อ ย้อนถึงกับล่วงไปครับ เข้าไม่ได้ครับตอนนี้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เราออกเป็นรองเท้าต้านสถานะนะครับเพื่อลดอัตราการติดสถานะฝั่งศัตรูนะครับ
You meet interesting people on a rough adventure.
โจมตีเข้าไปครับ Abyssal Dragon นะครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เรียบร้อยครับ
The creature has awakened again.
เรียบร้อยครับตอนนี้เอาเพื่อนกำลังตกระกำยำบากโอ้ยล่วงไปแล้วครับเพื่อน แพนด้าเข้ามาแล้วยังไงโอ้โหเก็บยอนไปได้ครับ ตอนนี้เลนบนไม่มีใครสนใจครับ
ฝากดูแลป้อมด้วย
Can you accept such power?
เลนบน เราต้องขึ้นไปเลนบนก่อนนะครับเพื่อป้องกันเลนบนนะครับ อ้าวแวร์ลงไปข้างล่างแล้วครับเราตีบัฟไปก่อนครับ แล้วก็การเลนบนครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้โหบัตเตอร์ไฟเก็บ ลิเลียนาไปได้ครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปทำการเก็บบัตเตอร์ไฟครับ
I fix what I see.
ไม่ได้ครับเขามากันสองคนครับ
ถอย
มาแล้วครับอืม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มาเหรอครับมาเหรอครับมาเหรอครับยังไงครับ ยังไงครับยังไงครับยังไงครับอือหือล่วงไปครับ เราได้ป้อมกลางเขาครับตอนนี้ เอาแวนมาครับดึงไหมดึงไหมไม่ดึง ถ้าดึงมาโดนเลยครับ เราก็แย่งบัฟฟ้าเขาไปเลยครับตอนนี้ โอ้ยโดนไปครับแวน แค้นครับมีความแค้นวิ่งมากันสามคนครับสี่คนครับตอนนี้ ต้องเพื่อนต้องถอยแล้วครับถ้าเพื่อนไม่ถอยเราแย่แน่ครับ เพื่อนไปแล้วหนึ่งครับตอนนี้ ตามมาอีกครับ ตามมากันใหญ่เลยครับมีความแค้นครับแพนด้าเข้ามาแล้วโดดเข้าไปโอ้โหเราก็เข้าไปสวนด้วยอือหือล่วงไปแล้วหนึ่งครับ เอาสองครับล่วงไปแล้วสองครับ เราก็ตามไปครับตามไปเก็บเอาแวนมาครับถอยก่อนครับอือหือ เอาเอาเอายังไม่จบครับ อือหือ เดี๋ยวเราต้องเอาแวนครับแต่ตอนนี้เราไม่มี อันติครับเราก็เลยไม่สามารถที่จะเข้าไปอย่างเต็มที่ได้ เราต้องมาการเลนบนก่อนครับเลนบนกำลังจะแตกแล้วครับ แล้วเพื่อนไปเก็บแวนได้ไหมไม่ได้ครับ ชิ้นต่อไปคือเราจะออกเป็นดาบครินะครับ ดาบคริมาแล้ว ตอนนี้เราต้องเอา Dark Slayer ก่อนนะครับเพื่อเพิ่มความได้เปรียบในการดันป้อมนะครับ แล้วเพื่อนไปเอายอนเอาได้ไหมเอาได้ไหมไม่ได้ครับโอ้โห
The creature has awakened again.
ยอนนี่ รอดไปนิดเดียวเองครับเอามากันเต็มเลยครับตอนนี้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มีความแค้น มาดันมากันข้างบนครับตอนนี้ เขา เรียกรวมพล
Can you accept such power?
เลยครับ เรียกรวมพลมาแล้วครับ เดินมากันเต็มเลยครับตอนนี้ เอาเพื่อนเข้าครับอือหือ เพื่อนเข้าเราก็เข้าด้วยครับอือหือ ไม่รอดครับ โอ้โห เจ็บกันไปครับ อ้าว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 
ถูกส่งออกไปแล้ว
ยอนยอนยังยืนอยู่ครับยังยืนยิงอยู่ ยอนยังยืนยิงอยู่เลยครับอือหือ
ถอย
เอา หลงทาง
ถอย
เดี๋ยวก็โดนเก็บหรอก โอ้ยบัตเตอร์ไฟก็มาครับเอามามาทำไมครับ มาจะเอาครับจะเอา จะเอาเหรอครับจะเอาเหรอครับ จะเอาเหรอครับโอ้โหไม่ถึงครับเดี๋ยว นี่ไงถึงแล้วอืมหือสองตัวไม่ล่า อืม อีกตัวหนึ่งกำลังวิ่งหนีร่วงครับ เรามาแรงมากครับตอนนี้ จัดไป เอา Dark Slayer เลยครับ เพื่อเพิ่มความได้เปรียบอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ทีมเราได้เปรียบมากนะครับ อื ม
Fix what I see.
จะบวกกันอย่างเดียวเลยครับ ป้อมเปิมไม่ต้องสนใจละ เราจะปล่อยบนครับ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Creature has awakened again.
เราจะดันเลนบนไปครับ เพราะเลนบนเหลืออีกสองป้อมครับ โอ้ยโดน เมจเขายิงมาครับ โอ้เขาเล่นข้างในครับ เราต้องถอยออกมาครับ ไม่งั้นเราเสียเปรียบครับ มาครับ เข้าครับ โอ้โห ไม่รอดครับ สองตัวครับ โอ้โห อ้าว ข้างบนอีกสองตัวครับ สามตัวครับ เราเข้าเลยครับ บ้าเลือดครับ บ้าเลือด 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 <laughs> ไม่รอดเลยครับ อือหือ เอาคาป้อมเลยครับตะกี้ อ่า ได้ธนูฟ้ามาแล้วครับ ธนูเจาะเกาะ ยิงครับ ยิงไปครับ อืม เอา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 ยังไง ยังไง ยังไง ตายไหม ตายไหมอุ้ย ไม่ตายครับ โอ้โห เดี๋ยว โดนไล่ยิงกลับมาครับ ตอนนี้อันติกำลังจะมาในแปด
skill ultimate ยังไม่พร้อม
เพื่อนเข้า เพื่อนเข้าครับ เพื่อนเข้า แล้วยังไง โอ้โห เข้าไปตายครับ อย่างนี้ไม่ได้ครับ ต้องถอยมาก่อนครับเพื่อน เลือดน้อยกัน
You meet interesting people on a rough
นะครับ อย่าเข้าไปครับ เราจะไปเอา Abyssal Dragon เลยครับ ตีแบบ True Damage ครับ ตีแบบ True Damage ไปครับ อือหือ
ฝากดู buff แดงให้ที
อืม แป๊บเดียวมังกรตายครับ ตอนนี้เขามากันกลางแล้วครับ มากันกลาง มากันกลางเหรอ มากันกลางก็ไม่รอดนะ ไม่รอดนะ เอาอันตีไปครับ โอ้โห เข้าไป มึงยังไง ยังไงได้ไหม ได้ไหม โอ้ไม่ถึงครับ นิดเดียวเองครับ ไม่งั้นนี่ตายหมดก๊กครับ อ่า เราตีป้อมไปครับ ตีป้อมครับ ตีป้อม โอ้โอ้ยโอ้ยหืม
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว
เมจเขาออกมาจ่าย damage ใหญ่เลยครับตอนนี้
ยังเลนกลาง
เพื่อนเราตายไปหนึ่งคนครับ ก็ตี Dark Slayer ไปครับ
โจมตี
อืม ตอนนี้ป้อมฝ่ายตรงข้ามแตกหมดแล้วนะครับ เฮ้ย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 เราเหมือนจะไม่ไหวครับ
The most beautiful sight.
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหโอ้โหเดี๋ยว โอ้โหเกือบไม่รอดครับ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ถอยก่อนครับ
Again.
เกือบไม่ได้ครับ เอาตามครับตาม ตามมาครับตามโอ้โห ตามมาเอาเราจนได้นะครับ เราเกิดมาอีกครั้งครับ มาแล้วครับเฟอร์เรนชูดมาแล้วเรากำลังจะไปเอา แวนวิ่งหนีเข้าไปแล้วครับโอ้โห
You meet interesting people on a rough adventure.
อ๋อยังไงครับ เข้าครับเพื่อนเข้าครับเพื่อนเข้าแล้ว แล้วยังไงแล้วยังไงเอาเอามันเอามัน ตายหมดครับ จบเกมครับแม่ สุดยอดครับถือว่าเพื่อนเปิดได้ดีมากครับเราก็เลยตามเข้าไปซ้ำได้ทันทีครับ สำหรับไบร์ทนะครับเป็นฮีโร่สาย Assassin นะครับที่มีความผสมระหว่าง Assassin Carry และก็ Fighter นะครับซึ่งเป็นฮีโร่ที่ครบเครื่องมากๆครับ และสามารถ
Light cannot exist without dark.
ตีเป็น True Damage ได้นะครับในกรณีที่ใช้ท่าหนึ่งหรือการโจมตีไกลทำให้ศัตรูติด stack ใต้เท้านะครับเป็นการโจมตีที่รุนแรงมากและก็มีความเป็นอมตะนะครับสำหรับใครที่ชอบเล่นหรือเป็น main ของไบร์ทนะครับแนะนำเลยนะครับไอเทมเซตนี้นะครับชิ้นสุดท้ายจะออกเป็นเกาะเกิดนะครับส่วน rune นะครับผมใช้เป็น rune เพิ่มความเสียหายจากการ critical นะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เจาะเกราะนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับใครที่ต้องการที่จะมีคอมเมนต์ดีๆให้กำลังใจหรือว่าต้องการสอบถามพูดคุยอะไรนะครับสามารถเม้นได้ใต้คลิปนี้เลยครับสำหรับวันนี้นะครับคลิปนี้นะครับผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ